เชื่อ สวยเลิศชัดอันเลิศไปเลยนี่ คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนาทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมาเอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉันกฏจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มาคิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พัน เป็นได้ดังฝันทุกคำอธิษฐานนั้นก็เลยเป็นจริง ตายไม่กลัวกลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวัสดีน้องรุ้งค่ะลูกสวัสดีลูกลาวัชราโมเดิร์นแฮร์นะคะ ดูดีดูดีกฏจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจอ่ะขอต่างหูครูหน่อยอัลเลออัลเลอ จะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฏจักรวาล เฮ้ จะ คู่ยาวๆ เฮ้ มาจ้ามาจ้า ตายไม่กลัวกลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวัสดีเลดี้นีน่าสวัสดีกานิกาค่ะลูก ชีวิตก็เลยมันเจอดูดีดูดีกฏจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจอ่ะสวยเลิศชัด ในกล่องค่ะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน สวยเลิศชัด ดูดีดูดีกฏจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฏจักรวาล อ่ะ โอเคนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเรียกโออีกสักหนึ่งเพลง อีกสักหนึ่งผลงานเพลงสวัสดีลูกเกสรค่ะสวัสดีลูกแม่ไก่ขอบคุณมากค่ะลูกเลดี้นีนา สวัสดีลูกเชียร์ค่ะสวัสดีลูกเรียมดาวค่ะ
L'Oreal Revitalift สูตรอัปเกรด
เดี๋ยวขอใส่ตุ้มหูสักบึดหนึ่งนะคะ
แค่7 วัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่สวยมากมันเป็นอย่างนั้นแหละไม่รู้แม่จะปฏิเสธยังไง ขออนุญาตใส่ตุ้มหูจากบึดหนึ่ง
อย่างนี้สิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเหมือนปลา
อันนี้นี่มันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่เซ็งจุงเบย คืองามมากกนิกาถึงไหนแล้วลูก
ไหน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 
รู้แล้วรู้ให้จริงนะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งเธอคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอย
ถ้าอยากมีความสำเร็จ
ต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆจะไปงานแต่งงานค่ะสวัสดีค่ะคุณทิพย์สวัสดีค่ะ
ได้แม่มาแล้วจ้า
จะพาไปดาวอังคารไปแหวนกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมา
ตามลงเขาให้
ขอใส่ตุ้มหูบึดหนึ่งอะไรคือตุ้มหูต่างหู
ไปถึงฟ้าเป็นไปไทยพาดึงนก
อ่ะ จีบตกยานนะคะ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ครูเองนะคะสปืดสปาดมากที่สุดนะคะ มากถึงมากที่สุดนะคะเอาที่โทรศัพท์ครูเบิกบานเลยนะคะ ไม่ถีบตกยานไม่สปืดสปาดแล้วใส่ต่างหูเสร็จแล้วนะคะจวดมาเลยนะคะแม่ไปไหนก็บอกอยู่ว่าไปงานแต่ง นะคะกนิกานะคะไปงานแต่งงานนะคะ ถึงไหนแล้วนะคะหยุดสวัสดีลูกแอดชัยมงคลตยธรรมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่นะคะเพจครูเอญ่าเจ้าหญิงกฏจักรวาลกดแรงดึงดูดนะคะวันนี้ day ที่59แล้วนะคะ day ที่59แล้วนะคะ กับนะคะโปรแกรมฟรีนะคะสาธุนะคะอธิษฐานจิตให้หลวงปู่เลยนะคะ ไปตะเวนแท้ บอแมนยูอุดรกำลังจะไป ยูอุดรกำลังจะไปนะคะกำลังจะไปนะ นะวันนี้ day ที่59แล้วเอฟต่างหูนะ จ้านะ day ที่59บอกว่านะคะ5เทคนิคในการสร้างดวงให้พุ่งกระฉูดนะคะสวัสดีลูกแพทป๊อปค่ะวันนี้แม่แซ่บมากนะสวัสดีลูกคุณหนิงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่มากดไลค์กดแชร์นะคะเพราะว่าแม่รวยบูมจริงๆนะคะต้องยืมคำนะคะบอสคุณน้ำตังรวยบูมนะทะลุจักรวาลจริงๆนะคะใช่ไหมนะสาบานเข้ามาดูหน้าแม่นะคะไม่ได้มาดูนม5เทคนิคในการสร้างดวงให้รุ่งพุ่งผลลัพธ์นะคะทำยังไงดีคะครูนะคะก่อนอื่นอุ๊บไว้ก่อนนะคะครูต้องบอกก่อนนะว่าครูเอญ่าเองนะคะก็ตื่นรู้นะคะเกี่ยวกับกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ถึงได้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับเราทุกคนนะคะถึงออกมานะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคุณไม่ได้รู้จัก Princess Aya แน่นอนเพราะดิฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรเพื่อใครนะนอกจากตัวของดิฉันจะ F เสื้อผ้าเก่งแล้วซื้อทองซื้อเพชรสะสมเก่งแล้วดิฉันก็นอนดูซีรีส์เกาหลีนะคะไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าใครจะจนจะรวยนะคะเพราะว่าดิฉันรวยมากนะคะก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปสนชีวิตใครและใครนะคะที่มาด่ามากัดมาเห่ามาแขวะนะคะมีการด่าคืนนะคะไม่ได้สงบนิ่งเหมือนปัจจุบันนี้นะคะใครที่มาทักบอกสีผมอะไรอีนี่นะคะนี่หัวกูไม่ใช่หัวมึงนะนั่นคือนะความเป็นตัวตนของครูเอญ่าแต่วันหนึ่งค่ะจักรวาลได้จัดสรรค่ะสวัสดีพี่ปีเตอร์ค่ะสวัสดีค่ะ จักรวาลจัดสรรให้ครูนะคะได้เจอคลิปของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะเป็นผู้อย่างรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะบอกแบบนี้นะคะเพราะมีเงินติดตัว20 บาทนะคะมารวยมารอดด้วยการใช้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะและนะคะทำให้ครูสิตาประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยการแค่เปลี่ยนสันดานตัวเองนะคะเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะเปลี่ยนตัวตนของตัวเองนะคะเมื่อก่อนเปลี่ยนเลขศาสตร์เปลี่ยนทุกอย่างดูดวงดูหมอสักน้ำมันนะทำมาเบิดแล้วพี่น้องนะทำมาเบิดแต่ว่าไม่รวยนะนั่นคือครูสิตาแต่ครูเอญ่ารวยอยู่แล้วนะคะไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรหมอดูไม่ชอบดูตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวเองว่าดวงโคตรดีนะนั่นคือครูเอญ่านะและแล้วนะคะครูเองนะคะได้ค้นพบนะคะว่าครูสิตาสอนกฎนี้เฮ้ยเราเคยใช้มาก่อนนี่เฮ้ยมันเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตเกิดการสนใจค่ะวางนะคะการ F ทุกอย่างไว้นะและวางซีรีส์เกาหลีไว้ค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วมาเรียนรู้ค่ะคลิปมหากาพย์21 วันใครที่เป็นคนใหม่ในที่นี้นะคะฝรั่งเศสอิตาลีนอร์เวย์นะคะทุกอย่าง ยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนะคะขอคลิปครูเอญ่าได้ส่งทางออนไลน์ไม่ได้ลงเรือเนาะนะสามารถเอาไปเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ถ้าอยากดึงดูดเรื่องราวดีๆค่ะนะทักมาขอคลิปฟรีที่หน้าเพจของครูได้เลยครูยินดีแบ่งปันนะบางคนนะไม่กล้าทักเว้ยนะกลัวเราว่านู่นนี่นั่นชวนมาทำธุรกิจไม่ค่ะธุรกิจคือธุรกิจนะครูไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้นนะแต่สิ่งที่ครูอยากให้ก็คือให้เราเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเพื่อจะดึงดูดเรื่องราวดีๆนั่นเองวันนี้ค่ะ Day ที่59ค่ะกับโปรแกรมฟรีนี้90วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูเอญ่านะครูจะให้เทคนิคเลย ในที่นี้ครูไม่เชื่อนะคะว่าทุกคนไม่เคยผ่านการดูดวงดูหมอดูชะตาฟ้าลิขิตมาก่อนจริงปะเราเคยไปดูมาก่อนแล้วนะคะเวลาหมอดูทักบอกว่ามึงไปสะเดาะเคราะห์มึงไปแต่งแก้มึงกลัวมากถ้ามึงไม่แต่งตอนนี้เราระวังชะตาชีวิตมึงจะขาดมึงจะตาย เรากดดันค่ะทำอะไรไม่เป็นสักอย่างไม่รู้กูจะเริ่มต้นจะทำอะไรดีกูกลัวกูตายมากเลยตอนนี้มึงยิ่งกลัวมึงยิ่งตายเร็วขึ้นนั่นคือสิ่งที่ครูจะบอกเราข้อแรกนะคะหมอดูคือ guideline สำหรับเรา อยากดวงดีไม่ต้องเอาดวงตัวเองไปผูกกับหมอดูค่ะเราดูหมอดูก่อนถ้าหมอดูนะเขาแม่นจริงๆเขาเสกชีวิตของตัวเองนะให้สบายแล้วจริงป่ะดูดวงตัวเองได้ ว่าเฮ้ยฉันจะเป็นยังไงอ่ะ มึงดูก่อนนะมึงดูก่อนก่อนที่มึงจะไปดูเขามึงดูชะตาชีวิตของเขาก่อนถามว่าเชื่อได้ไหมเชื่อได้ไม่ใช่ว่าไม่ให้เชื่อนะแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องราวลบๆนะมึงฟัง หมอดูคือ guideline เขาบอกให้ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวดีๆเสริมดวงเสริมชะตาราศีทำได้สะเดาะเคราะห์แต่งแก้มึงอย่าเพิ่งทำนู่นนี่นั่นนะมึงคิดก่อนมึงไต่ตองตัวเองก่อนได้นะคะถูกป่ะและสิ่งที่สองที่ครูจะบอกนะครูมาเร็วแล้วก็ไปเร็วแล้วก็เค็มเร็วมากๆเลยนะ การที่เราไปดูดวงหมอดูนะคะทักเรามันไม่ใช่คำสาปเว้ยนะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้บางคนคิดว่าเนี่ยหมอดูบอกว่ามึงอย่าออกจากบ้าน7 วันนะกูก็ไม่ออกจากบ้าน กูกลัวหมอดูมากเลยไม่กล้าไปไหนเลยไม่กล้าออกไปสวัสดีคุณพี่อรุณีค่ะนะไม่กล้าออกจากบ้านเลยกลัวชะตาขาดกลัวนู่นนี่นั่นกลัวไปหมดเลยไม่กล้าทำอะไรเลยเขาบอกว่าอย่าไปทำงานอันนี้นะเนี่ยถ้าทำงานอันนี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณไม่รุ่งอย่าลงทุนกับอันนี้นะมึงจะขาดทุนแน่นอน 1,000,000% มึงจะรู้ได้ยังไงในเมื่อมึงยังไม่ลองทำเลย คนเราประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองจริงไหมจริง ครูเองก็เคยเป็นค่ะในเมื่อก่อนเป็นวัยรุ่นชอบดูไพ่22 24ดูหมดนั่นแหละนะไปดูมาแต่สิ่งที่ครูเชื่อคือเชื่อคนที่ดูดวงครูว่าโคตรดีดูดวงบอกว่าครูรวยแน่นอน 1,000,000% นั่นครูเชื่อเฮ้ยเชื่อมันรวยได้เชื่อมันเป็นไปได้นั่นหมอดูยังบอกกูเลยว่าชีวิตกูแม่งจะสบาย จำไว้นะคะข้อที่สองน่ะ คำที่หมอดูทำนายมันไม่ใช่คำสาปแช่งที่จะทำให้เราไม่กล้าลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วก็ไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไร สิ่งที่สามเลยค่ะเชื่อในสิ่งที่ดี ครูบอกแล้วนะอันไหนที่ดีมึงเชื่อเลย อย่างครูสิตานะคะออกมาบอกเรานะครูสิตาบอกว่าเมื่อก่อนครูสิตาดูดวงค่ะหมอดู20คนบอกว่าดวงตก อีกสินแส2คนบอกว่าดวงดีหรือจะรวยได้ครูสิตาเลือกเชื่อ2คนนั้น ทำทุกอย่างค่ะขยันขันแข็งตั้งหน้าตั้งตาและทุ่มเทกับงานที่ตัวเองทำเพราะเชื่อว่าตัวเองจะรวยได้ เชื่อว่าชะตาฟ้าลิขิตพลิกชีวิตของครูสิตาแน่นอน 1,000,000% ครูสิตาเชื่อด้านดีและลงมือทำจริงป่ะไม่ได้นอนรอค่ะว่าสินแสบอกหรือจะรวยแล้วก็นอนรอวันไหนกูจะรวยมานั่งรอมานั่งคาดหวังมานั่งตั้งคำถามไม่จริง แต่ครูลงมือทำค่ะลงทุนทุกอย่างร้านสปาร้านเสื้อผ้าร้านอาหารทำมาเบิดแล้ว ทำหมด ไม่รวย จริงป่ะแต่ก็ทำไม่ใช่ว่านอนรอแต่ครูสิตาลงมือทำค่ะอายุ20เลย19 20ครูสิตาจับเงินล้านแล้วค่ะแต่เก็บเงินไม่อยู่เพราะไม่เปลี่ยนแปลง อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่เปลี่ยนความคิดตัวเองเพราะเชื่อว่าชีวิตเรามีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง หลังจากนั้นค่ะเมื่อครูรู้แบบนั้นครูทำทุกอย่างค่ะจนวันที่ครูสิตามาเจอกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเพราะอะไรคะ ข้อที่4ค่ะ เชื่อ และสร้างสรรค์ในด้านดี ครูสิตาทำงานนะคะที่ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของครูค่ะหลังจากที่ครูเปลี่ยนแปลงความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแล้วครูสิตามาลงมือทำค่ะสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะ ด้วยการผ่านสินค้า ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนเปลี่ยนแปลงยังไงคะครูถ้าเกิดว่านะคะเราใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลเราคิดลบไม่เป็นผลจริงป่ะแต่การเชื่อในด้านดีหรือคิดสร้างสรรค์ในด้านดีคิดถึงผลิตภัณฑ์ของครูสิตาค่ะถ้าคุณใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลคุณต้องคิดดีคิดบวกห้ามบ่นห้ามบ่นห้ามด่าห้ามว่าร้ายคนอื่นห้ามอิจฉาริษยาคนอื่นจริงไม่จริงนั่นคือการคิดสร้างสรรค์และลงมือทำในด้านดีผลิตน้ำหอมพลังงานหินมงคลขึ้นมา คนที่ใช้แล้วเขาดึงดูดได้คนที่ใช้เขาเกิดความเชื่อความศรัทธาเขาประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จแม้แต่ที่เขาคิดและปรารถนาแม้แต่ตัวของครูเองค่ะ ครูเชื่อค่ะในพลังงานของหินมงคลค่ะเชื่อในน้ำหอมของครูสิตาค่ะครูใช้แล้วครูสามารถเสกสร้างเนรมิต สิ่งที่ครูปรารถนาได้ครูเชื่อสุดจิตสุดใจไม่เคยสงสัยค่ะนั่นเชื่อจากไหนคะ จากครูสิตาค่ะจากคำสอนค่ะจากผลิตภัณฑ์ค่ะที่สร้างสรรค์ด้านดี คุณทาลิปสติกแล้วคุณไปว่าร้ายคนอื่นมันจะเป็นผลร้ายต่อตัวคุณเองคุณจะพูดปะ ไม่พูดคุณจะพูดแต่สิ่งสร้างสรรค์จริงไหม นั่นแหละคุณตอบตัวเองได้ ทำไมครูสิตาถึงผลิตสินค้าที่เป็นพลังงานหินมงคล พอคนเอาไปใช้ทำไมเกิดผลเพราะเขาเชื่อไง เชื่อแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตของเขาได้เชื่อแล้วเขาสามารถเอาไปดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนาได้ โอ้บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงเป็นครูคนเดียวในโลกค่ะที่คิดและผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีความเชื่อแบบนี้ให้กับเรา และลูกศิษย์ของครูสิตาที่เชื่อในด้านเดียวกันเชื่อแบบสุดจิตสุดใจค่ะเห็นผลหมดไม่มีใครที่ไม่เห็น นั่นคือการคิดสร้างสรรค์ในด้านดีไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อโลกทำไมครูสิตาถึงปลดหนี้ได้ในระยะเวลาแค่3 เดือนกับเงิน10 ล้านมันไม่ใช่เรื่องแปลกทำไม7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อครูรู้ทางลัดค่ะเมื่อรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูสิตาลงมือทำค่ะอย่างเต็มที่และทุ่มเทกับการทำนั้นอดีตที่เคยผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลค่ะเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนเลขสารเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนมาหมดแล้วไม่ได้ทำให้ครูรวยแต่พอครูมาเจอทางลัดนี้ค่ะทำให้เปลี่ยนชีวิตของครูไป เมื่อครูรู้แล้วครูจึงออกมาค่ะเพื่อคนอื่นมาสร้างเพื่อคนอื่นมาสอนและแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้คนอื่นช่วยเชื่อ ครูเอญ่าเป็นคนหนึ่งค่ะที่เชื่อว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเป็นไปได้มันเกิดขึ้นได้ ชีวิตครูเอญ่าเลยประสบความสำเร็จที่รวดเร็วแต่บางคนรู้ทางลัดนี้แล้วไม่บอกใครหรอกเพราะว่ากูกลัวเขาบอกว่ากูเป็นบ้าไม่แบ่งปันค่ะไม่เอื้อเฟื้อไม่เผื่อแผ่ค่ะ สิ่งที่สร้างสรรค์คิดได้ไหมคิดไม่ได้หรอกค่ะครูหนูไม่รู้จะคิดสร้างสรรค์เรื่องอะไรดีหนูไม่รู้จะคิดเรื่องดีๆอะไรบ้างออกมาสอนคนสิ ออกมาแบ่งปันเขาเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเชื่อไว้ไม่ได้ลงทุนไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียตังค์เลยส่งคลิป21วันให้กับเขาค่ะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเขานั่นคือสิ่งที่เราทำได้ ทุกคนสามารถทำได้หมดเชื่อครู แต่เรามีข้อแม้ข้อแต่ให้กับตัวเองตอนนี้เดี๋ยวก่อนยังไม่รู้แจ้งยังไม่แทงทะลุยังไม่เห็นชัดแต่ถามว่าวันนี้คุณดึงดูดอะไรได้หรือยังดึงดูดความสุขได้หรือยังถ้าดึงดูดได้คุณแบ่งปันคนอื่นได้ค่ะเพราะคนเราตื่นรู้แตกต่างกันคนเราตื่นรู้ในเรื่องที่ไม่เหมือนกัน ความสำเร็จเลยไม่เท่ากันและความเชื่อของคนเราระดับความเชื่อที่แตกต่างกัน ก็ไม่เท่ากัน ครูเอญ่าถามว่าทำไมครูเอญ่าไปดูดวงดูหมอแล้วครูเอญ่าไม่ค่อยเชื่อหมอดูเพราะครูเชื่อตัวเองค่ะเมื่อก่อนนะคะแม่ของครูจะเป็นคนที่ชอบดูดวงมากลูกคนนี้จะได้เลี้ยงลูกคนนี้จะไม่ได้เลี้ยงหมอดูบอกว่าจะต้องมีสามีกี่คนกี่คนเชื่อหมด ครูเลยบอกว่าทำไมต้องเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับเราไม่ใช่หรอพอเขาได้คนนั่นไงกูบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ไม่ดูมองดูในความเป็นจริงว่ามันเกิดจากอะไร เชื่อหมอดูหมอดูกำหนดกูว่าสองกูก็ต้องสองแบบนั้นแต่ครูเอญ่าไม่ใช่ โอ้ถ้าครูเอญ่านะคะบอกครูเอญ่าเนี่ยฟังแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลยเนี่ยคุณจะรวยมากเลยนะโอ้ยรวยอยู่แล้วดูราศีดูสนาราศีดูสิดูไพ่ยิปซีเปิดไพ่ราชินีเงินเยอะแยะมากเลยสมบัติเยอะมากนอนอยู่เฉยๆก็ได้เงินป้าชีวิตกูดีขนาดนั้นเลยเหรอนอนอยู่เฉยๆก็ได้เงินงั้นกูไม่ทำอะไรแล้วกูนอนรอนับเงินอย่างเดียว นั่นคือสิ่งที่ครูไปดูดวงมา แต่สิ่งที่ไม่ดีครูไม่เคยรู้เลยครูไม่เคยจำเลย ครูจำครั้งเดียวค่ะตั้งแต่หมอดูทักครูตั้งแต่ตอนเรียนปริญญาตรีครูจำครั้งเดียวค่ะนอกนั้นครูไม่จำอีกเลยและชีวิตของครูค่ะถ้าหากครูปราศจากการลงมือทำและการเชื่อด้านดีการทำด้านดีครูถามว่าวันนี้มันจะประสบความสำเร็จหรือดึงดูดอะไรได้ไหม มันดึงดูดไม่ได้ สิ่งที่คุณควรจะกำหนดและเชื่อให้มากที่สุดคือตัวของคุณเอง คุณเขียนสิทำนายดวงชะตาตัวเองสิวันนี้ถ้าเกิดว่าฉันทำธุรกิจตัวนี้นะฉันมีเงินเก็บวันละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ปีนี้ฉันมีเงินเท่านี้คิดสิ นั่นแหละคือคำทำนายที่โคตรแม่น เทคนิคที่5เลยค่ะการลุกขึ้นมาเบิกบาน โอ้โหอันนี้ขั้น advance นะคะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะสิ่งที่ครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะสร้างสรรค์ตัวเองค่ะสวมการเป็นค่ะ ถามว่าเมื่อก่อนครูรวยหรือยังยัง แต่เชื่อว่าจักรวาลอยู่ข้างครูสิตาเสมอครูเอญ่าก็เชื่อว่าเป็นคนโปรด VIP ของจักรวาลครูไม่ใช่คนธรรมดาหรอกที่อยู่ดีๆจะออกมาสอนกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดมารู้เรื่องกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพราะเกิดจากท้องแม่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเป็นกฎระดับโลกว่ามันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่ครูเคยกำหนดกับชีวิตของตัวเองแล้วครูสำเร็จมันไงคะครูได้มันตั้งแต่อายุ 25-26 ปีแล้วครูก็เลยบอกว่านั่นสิ่งที่ครูคิดไว้มันเป็นความจริงยิ่งมาเจอกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาเจอในสิ่งที่ครูสิตาสอนมันโป๊ะเชะเฮ้ยนี่เลยมันทางของครูโอ้สายเสกอย่างเราเนี่ยมันต้องเจอเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ และคุณเชื่อค่ะถ้าคุณเป็นคนที่สังเกตในด้านดีคุณจะเห็นว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นคือสิ่งที่จักรวาลจัดส่งให้กับคุณ แต่คุณไม่เคยสังเกตและคุณไม่เป็นนักขอบคุณคุณไม่เบิกบานละลิกละลีค่ะ คุณไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจค่ะกับสิ่งที่คุณได้มาแต่สำหรับครูค่ะเมื่อก่อนถูกหวย20 บาทกูกระโดดไปอีก3บ้าน ขยันตื่นเต้นขยันเบิกบานร้องเพลงทั้งวันมึงร้องเพลงอะไรร้องเพลงเศร้าอกหักเสียใจชีวิตก็เลยเป็นแบบนั้นไง ลองลุกขึ้นมาเต้นดูสิการเต้นก็ไม่ได้เสียหายหนูอายคนอื่นการเต้นมึงอายใครด้วยเหรอวะการเต้นแล้วทำให้คนตายได้เหรอมันไม่ตายมึงไปเต้นในห้องน้ำเบิกบานในห้องน้ำได้ มันเป็นเทคนิคที่จะทำให้เราดวงดีคุณสังเกตไหมว่าคนที่เขาโชคดีเขาดวงดีเขาจะเบิกบานละลิกละลีตลอดเวลาเฮ้ยทำไมพลังงานครูเอญ่าสูงจังเลยเฮ้ยทำไมครูเอญ่าละลิกละลีได้ตลอดเวลาทำไมครูเอญ่าเนี่ยอยู่ใกล้แล้วมีความสุขจังเลย แต่ทำไมเรามองไปอีกคนที่แบบว่าเขาแซดลี่เขาเสียใจเขาคอตกหลังหอหน้านี่คิ้วขมวดจอดกันโอ้โห กูมองดูกูก็รู้ค่ะว่ามึงชะตาตก ดูจากการเดินหลังค่อมมึงก็รู้แล้วว่ามึงชีวิตเป็นยังไงดูจากสีหน้าแววตามึงก็รู้แล้วเศร้าอมทุกข์แม่งอมโลกไว้ทั้งใบให้มึงคนเดียว มึงคิดว่าคนที่เป็นทุกข์มีมึงคนเดียวเหรอคนอื่นแม่งเขาก็เป็นแต่เขาหาวิธีการที่เขาจะประสบความสำเร็จและออกจากวงโคจรแห่งความทุกข์นั้นได้ เมื่อเรารู้ทางลัดขนาดนี้แล้วแค่เบิกบานเนี่ยทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองคุณทำปะล่ะ ครูสิตาลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะเดือนแรกดึงดูดเงินได้1,000,000วันนี้คุณเบิกบานระดับไหนยืนหนึ่งได้ขึ้นหนึ่งได้กี่ชั่วโมง ยิ้มหัวเราะให้กับตัวเองได้กี่ชั่วโมงไม่เลยค่ะครู24 ชั่วโมงหนูร้องไห้หมดเลยกูถามมึงน้ำตามึงร้องออกมามันจะเป็นเงินไหมมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้หรือเปล่ามันไม่ได้ วันนี้5เทคนิคนี้เอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองค่ะครูเชื่อว่าใครหลายคนนะที่พึ่งดวงพึ่งหมอดูซะเชื่อครูสิตาคนเดียวสำเร็จแน่นอน 1,000,000%คลิปสั้นๆคงกระแทกใจนะขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ไลค์กดแชร์กดแบ่งปันในวันนี้ไปเบิกบานกันซะอีสีนะชีวิตจะได้ดีไปแล้วสวัสดีค่ะ